ช่วงบุกหลังครัวที่ครัวบ้านภัควรินทร์คนติดวัดคลองใหม่สามพรานนครปฐมนะคะ ตอนนี้นะคะ เชฟของเรานะคะกำลังคั่วข้าวผัดอยู่นะคะ ข้าวผัดที่ร้านเราขายดีมากแล้วก็ข้าวผัดทุกอย่างนะคะ65 บาทเท่านั้นนะคะกำลังปรุงรสแล้วจ้า นี่ค่ะ หอมขึ้นมาเลย นี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าทำไมข้าวผัดที่ร้านเราถึงขายดีนะคะ นี่ สีสันเริ่มเข้ามาแล้วขึ้นมาแล้ว ว้าว หอมอร่อยน่ากินมากนี่จะเป็นข้าวผัดกุ้งนะคะ ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดทะเลข้าวผัดหมูกรอบได้หมดค่ะ 65 บาทเท่านั้นนะคะ ร้านเราไม่ได้ขายแค่อาหารจานใหญ่ อาหารตามสั่งของร้านเราก็เด็ดเหมือนกันนะคะ
เด็กเสิร์ฟ
ลงถาดแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัดกุ้งนะคะ นี่น่ากินมาก หอมน่าทานมากเลยค่ะ
น้องไข่
นี่
วาง